ไก่แบรนด์ดังหมื่นล้าน แป้งอเนกประสงค์ปาปริก้ามัสตาร์ดออริกาโนไอไทม์ garlic and salt มาดูว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะ เพราะแป้ง 2 3 มันเป็นแป้งอะไร นี่ภูมิใจนำเสนอมากแล้วทำไมมันโซหอมหอมมากๆ นี่เป็นไงใช่ยังที่คุณซื้อ Family Set อะเมนูไก่ทอดกรอบหมื่นล้านแต่หรีดเชื่อว่าไก่ทอดกรอบนี้ยังไม่มีคนไหนที่ไม่เคยทานเลยเขาขายจนแบบดังหมื่นล้านน่ะแต่เชื่อไหมต้นทุนเท่านี้เองเราก็จะมีแน่นอนค่ะ น่องไก่ ปีกไก่นี่เลยต้องเป็นไก่แบบนี้เลยนะคะนี่แล้วล้างให้สะอาดเลยการล้างให้สะอาดที่ดีที่สุดคือเกลือ แต่ว่าพอสะอาดแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งเพราะว่าอะไรเพราะเราบอกแล้วเมนูของเราไก่ทอดอันดับแรกเลยเกลือค่ะเกลือวันนี้ก็ต้องเลือกใช้หน่อยนะคะเราก็เป็นเกลือเสริมไอโอดีนซึ่งมีคุณประโยชน์สุดๆอันนี้ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนะคะไปหมักไก่กันไว้นะจ๊ะ ต้องมีรสเค็มๆนิดหน่อยแต่เค็มมากไม่ได้นะคะไตพังนะจ๊ะ หลังจากนั้น เราไปห่มผ้า ด้วยแป้งธรรมดาธรรมดานี่ก็คือแป้งอเนกประสงค์ all purpose ไปห่มไว้ก่อน ไปรอบที่หนึ่งเพราะไก่ทอดของเราหมื่นล้านถ้าห่มหนเดียวมันจะหมื่นล้านไม่ได้แล้วมันจะไม่อยู่ยงคงกระพันมาจนวันนี้นะคะ นึกถึง ป้ายสีแดงอะโลโก้แดงๆวันนี้แต่งชุดแดงเพื่อเข้ากับเขาเลยนำมาห่มไว้นี่คือแป้งที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอแป้งที่สองเราจะไปเจอแป้งที่สาม มาดูว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะดูจนจบเพราะแป้ง2 3มันเป็นแป้งอะไรนั่นแหละจะเป็นตัวที่กรอบและนั่นคือเคล็ดลับนะจ๊ะ เอาละห่มผ้านี่คือ แป้งที่หนึ่งผ่านไปไม่ต้องไปเลือกว่ามันจะต้องเป็นแป้งอะไรพิเศษขนาดนั้นไม่ต้อง แป้งอเนกประสงค์ธรรมดา แป้งที่สองมีอะไรบ้างคะ เรากำลังจะทำเป็นแป้งเปียกไม่ใช่แป้งเปียกไปแปะกระดาษไม่ใช่นะจ๊ะแป้งเปียกประกอบด้วยไข่ไก่3ฟองแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ประมาณเท่านี้แหละแล้วก็ โซดาซา1 ขวดอ่ะไป ตอกไข่กันปรึบ ลูกที่หนึ่ง ฟองที่สอง ปึ๊บฟองที่สามเอาละค่ะตามด้วยแป้งอเนกประสงค์1ถ้วยตามด้วยโซดานะจ๊ะ เทลงไป ประมาณนี้ มันก็จะทำให้เกิดความเบาเกิดขึ้นนะคะเวลาที่เราชุบแป้งไม่หนักหนักหนาหนานี่ แล้วโซดาต้องเย็นด้วยนะเย็นจากตู้เย็นอันนี้เลิศอันนี้เขาเรียกว่าแป้งเปียกเห็นไหมสีไข่ไก่ออกมาแล้ว อ่ะนี่นะคะดู texture แบบเนี้ยเข้มข้นเกินไป และนั่นคือสาเหตุที่เราจำเป็นต้องใช้โซดาทั้งขวดนะจ๊ะอ้าวเทลงไปเห็นไหมมันก็จะเห็นฟูฟูฟองฟองแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ดูเวลาไก่ไปชุบเนี่ยดูเบาเลยนี่อ่ะผ่านไป มาเตรียมต่อไปก่อนที่จะไปทอดแป้ง แป้งแห้งแรกแป้งเปียกสองแล้วก็มาแป้งแห้งผสมกลมกล่อมละเพราะเราจะเอารสชาติจากตรงนั้นละเพราะคุณแทบไม่ต้องจิ้มก็โอเคเลยอ่ะ ไปแป้งอีกเหมือนเดิมอเนกประสงค์นะคะอันนี้ใช้3ถ้วย เมื่อสักครู่เนี่ยแป้งเปียกเราใช้ถ้วยเดียวเอาละตรงนี้แหละค่ะเริ่มปรุงแต่งรสชาติละอันดับแรกนะคะอันนี้เป็นปาปริก้า ถ้าสำหรับคุณหนูนะคะก็ไม่ต้องไปใส่ปาปริก้าแต่จริงๆมันไม่ได้เผ็ดมากแต่ถ้ายังเป็นเด็กอยู่ก็ไม่ต้องใส่อันนี้บอกว่าไม่จำเป็นกับมัสตาร์ด นะคะสองอย่างนี้มันเผ็ดแต่ว่าถ้าเป็น ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยรู้ลิ้มรสได้ละหรีดก็อยากจะแนะนำว่าปาปริก้าต้องลงนะจ๊ะเห็นไหมสีสันก็สวยด้วยนี่เห็นไหม นึกถึงไก่ที่คุณชอบซื้อแพงๆแล้วก็นี่มาตัวมัสตาร์ดนึกออกไหมที่สีเหลืองๆเวลาเราทานกับสเต็กอ่ะอันนี้เป็นผงมัสตาร์ดและเครื่องเคียงทั้งหมดที่คุณเห็นที่กำลังจะลงไปเนี่ยไม่มีของใครนอกจาก ง่วนศูนย์ตรามือที่หนึ่งนะจ๊ะของเขาครบเครื่องเรื่องของเครื่องเทศตามมาต่อกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พริกไทยดำ นี่ถ้าตามสูตรนี่นะตามสูตรที่คุณชื่นชอบเนี่ย ต้องพริกไทยดำเยอะๆนิดนึง เสร็จปั๊บก็ตามด้วยพริกไทยขาวนะจ๊ะ ไปพริกไทยขาวทั้งหมดนี้4ตัว นี้พริกไทยขาวพริกไทยดำผงปาปริก้าแล้วก็ตัวมัสตาร์ดนะคะถ้าไม่ชอบเผ็ดเอา4ตัวนี้ออกไปหรือว่าลดระดับลงมานะคะได้เลยแต่ทั้งหมดที่กำลังจะลงนี้ ลดไม่ได้เลยเพราะนั่นแหละค่ะเป็นตัวชูรสของคุณ นั่นคืออันดับแรกนี่คืออะไรคะ ใบไทม์นี่ rosemary and thyme จากไทม์มาเป็นอะไรคะนี่เป็นออริกาโน ตึบ จากออริกาโนก็ไปต่อกันที่ นี่คือผงกระเทียมกับเกลือผสมผสานกันเรียบร้อยแล้วนั่นคือ garlic and salt อ่ะลงไปนี่เห็นไหมดูสีสันนี่อ้าวมาสุดท้ายนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น ginger ขิงนะจ๊ะ นี่คือแป้งแห้ง มาสุดท้าย อ่ะอันนี้เคล็ดลับเลยนะจ๊ะเขาเรียกว่าผงใบขึ้นช่ายใส่ลงไปนิดเดียวก็ yes เลยไปเจออีกหนึ่งผงค่ะ ผงนี้เป็นผงอะไรนี่นึกออกไหมนี่เขาเรียกว่าเป็นผงโหระพา ปึ๊บนึกถึงไก่ที่เราทานที่มันเกาะอยู่ตาม ตัวที่เราทอดกรอบๆที่หนังอ่ะ นี่แหละค่ะคือตัวนี้อ่ะคนคลุกเคล้าเห็นไหมสีสันของแป้งจากสีขาวนวลๆธรรมดามันก็เริ่มมีสีของพวกเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่นะคะลงไปอยู่ในนี้อ่ะเรามาทบทวนกันหน่อยเพราะอยากให้ทุกคนไปขายหมื่นล้านได้เหมือนกันนะจ๊ะ อันดับแรก แป้งที่หนึ่งอเนกประสงค์ธรรมดาห่มผ้าห่มจนกระทั่งนี่ต้องไม่ให้เห็นเนื้อไก่นะจ๊ะต้องห่มจริงจัง ห่มอย่างนี้เลย นี่ อ่ะ ห่มเสร็จปั๊บสะบัดสะบัดเราไม่เอาแป้ง สะบัดสะบัดมาวางนี่ ปึ๊บสะบัดสะบัด เราเพียงแค่ห่มผ้าไม่ใช่ดูดแป้งนะจ๊ะ ห่มให้มันเพียงให้มันอยู่ผิวนอกพอแล้วปึ๊บนี่ อ่ะ ปึ๊บ นี่เลย ไปใส่น้ำมันเลยจ้ะมาเลยน้ำมันใส่ลงไปเลยนะคะไปท่วมท่วมน้ำมันต้องขอแนะนำนะคะอย่าใช้น้ำมันที่ใช้แล้ว ควรจะใช้น้ำมันใหม่ๆเพราะว่าสุขภาพมาก่อนนะจ๊ะวันนี้หลีก็ขอเลือกใช้น้ำมันปาล์มเกสรเพราะว่าน้ำมันปาล์มเกสรเนี่ยคุณสมบัติหลักพิเศษของเขาเนี่ยนะคะไม่มีไขมันทรานที่สำคัญที่สุดอะไรรู้ไหมคือทอดแล้วกรอบมากกรอบนานกรอบยาวไม่อมน้ำมันแต่การที่จะไม่อมน้ำมันเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับจากหรีดค่ะและที่สำคัญอีกอันนึงคือไม่รบกวนกลิ่นอาหาร
น้ำมันนี้ทั้งขวดเลยเหรอครับ
โอ้โหจริงๆแล้วนะคะไม่พอด้วยซ้ำไปเพราะเราต้องการให้มันท่วมไก่แน่เราต้องท่วมเลยนะจ๊ะขวดเดียวไม่ได้จ้ะต้องท่วมจริงจังแต่น้ำมันต้องร้อนฟู และเดี๋ยวเราค่อยลดไฟนะคะ จำได้ไหมเรามีทั้งหมด3แป้งหรีดย้อนเรื่อยๆเพราะหรีดอยากให้ทุกคนจำได้เลยนะคะอันดับที่1แป้งแรกแป้งแห้งๆธรรมดาอเนกประสงค์เรามีทั้งน่องและมีทั้งปีกแต่น่องมันหนากว่าปีกมันบางกว่าดังนั้นถ้าเราไปทอดพร้อมกันไม่ดีเราควรจะน่องก็น่องปีกก็ปีกนะคะเพราะเราจะได้จับเวลาของเราถูกมาเจอแป้งเปียก นี่เขาเรียกแป้งเปียก ลงไปให้ครบ มาเจอแป้งแห้งซึ่งแป้งแห้งอันนี้สำคัญมากเพราะมันมีรสชาติอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วอ้าวไก่ลงละ แบบนี้เลยน้ำมันรุนแรงเกินไปไม่ได้เพราะเราต้องทอดได้15นาที อ้าวแผ่นที่2ไปเลยคลุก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 อ้าวลงไป อันที่2อ้าวมาลงไปตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมน้ำมันไม่ท่วมเนี่ยไม่ดีต้องน้ำมันท่วมไก่นะจ๊ะเทอีกหน่อยเทอีกหน่อย ต้องท่วมไก่จริงจัง ใช้เวลาประมาณสุก15 นาที 15 minutes นี่เพียงแค่มือสัมผัสนะตะหลิวสัมผัสไก่เนี่ยหรีดรู้แล้วว่าโอ้โห นี่โชว์ให้ดูก่อน นี่ภูมิใจนำเสนอมากแล้วทำไมมันโซหอมหอมมากๆนี่เป็นไงใช่อย่างที่คุณซื้อ Family Set อ่ะ นี่อ่ะลงไปทอดต่ออีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวหรีดจะไล่น้ำมันค่ะ เวลาเราทอดไล่น้ำมันตอนนี้เอาน้ำมันไม่ต้องแบบรุนแรงจนเกินไปเพราะเราต้องให้เวลาเขาเนี่ยค่อยๆเดือดค่อยๆสุกเข้าไปในน่องไก่นะจ๊ะเดี๋ยวพอตอนจะขึ้นเร่งน้ำมันพอเร่งปั๊บมันก็จะไล่ออกไปน้ำมันออกไปมันก็จะแห้งแล้วก็จะกรอบมากเลยนะคะ โอ้โห เลิศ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 ไล่น้ำมันเปิดรุนแรงเอารุนแรงไล่น้ำมันกันละมาละปุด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 เลย ปึ๊บ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม มาเลยนะจ๊ะขึ้นมาปึ๊บพักไว้ตรงนี้ พักไว้ปึ๊บว้าวซุปเปอร์จัมโบ้จริงๆจังๆอยากจะบอกว่า น้ำมันแทบไม่เกาะเลยควันยังขึ้นขโมง หอมมากมาเสิร์ฟกันแบบนี้เลยนะจ๊ะน่องไก่ อ่ะสนนราคากี่ตังค์ล่ะเนี่ย เห็นไหมทำทานเองแบงค์50สีฟ้าฟ้าแต่ถ้าคุณไปซื้อต้องแบงค์500มีทอนแต่ถ้านี่ไปทานที่เราไปซื้อแพงๆตามห้างหรือไปเมืองนอกนี่ แบบนี้คุณดูแล้วกันรึบ นี่เห็นไหมมันจัมโบ้ขนาดไหนแล้วเนี่ย เต็มกล่องขนาดนี้ ตอนนี้เรากำลังทอดปีกไก่ทอดนะจ๊ะนี่เลยค่ะถ้าเป็นน่องไก่เราใช้15นาทีถ้าเป็นปีกนี่เพราะว่าความบางมันบางกว่ามันไม่ได้หนาเหมือนน่องอันเนี้ย12นาทีและเมื่อเราจะได้ปั๊บตอนนี้เร่งไฟเพื่ออะไรไร่ไร่ไร่น้ำมันไป ออกไป เราต้องรีบนะคะเดี๋ยวต้องเอาขึ้นเลยตอนเวลาเอาขึ้นอีกหนึ่งเคล็ดลับไม่ใช่ดับไฟแล้วเอาขึ้นไม่ได้นะไอ้ไก่ที่ยังเหลือเนี่ยมันไม่ได้ต้องขึ้นตอนน้ำมันร้อนๆแบบนี้ แล้วมาพักไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดับไฟภายหลังนะจ๊ะเป็นไงอ่ะให้ดูความฝันของเรา ได้ไหม นี่คือปีกไก่กลับมากันที่น่องหน่อยสิ นี่คือน่อง ไก่แบรนด์ดังหมื่นล้านที่ขายตามห้างนี่เลย วันนี้เราลงทุนเพียงแค่ไม่ถึง100 บาทแต่เราสามารถขายเป็น500ได้เลยนะจ๊ะอ่ะ
เหมือนมากเลย
มาเลยอันนี้เป็นปีกใหญ่มากจากปีกเล็กๆเมื่อกี้ของเรา มันอ้วนขึ้นมาทันตาเห็น เป็นจัมโบ้ทันที เอาละแล้วเราก็เอาน่องมารวมกันด้วย นี่เพราะเราจะขายแบบ Family Set ปึ๊บ มารวมกันตรงนี้ นี่เลยเรียบร้อยโอ้โหถ่ายเท่เท่เท่ เท่จริงจัง นี่เลย คุณจะทานอย่างนี้เลย จริงๆรสชาติมาแล้วหรือจะทานให้เหมือนแบรนด์ดัง นี่เลยแคทชับซอสพริกก็ไปกดมาหรือ
น่าทานมากเลยครับ
นี่อ่ะว้ายตายหกเขมร อ่ะนี่ เอาอีกกรอบๆเนี่ยมาทานก่อน เพราะว่าไอ้กรอบตรงนี้แหละที่เขาขายได้หมื่นล้านเนี่ยขายความกรอบไก่ละมันก็ไก่เหมือนกันแป้เอี้ยไก่ที่ไหนมันก็ is the same ไก่นะจ๊ะ แต่มันแปลกคืออีกกรอบๆ หอมมาก หอมมาก fried chicken นี่เลยนะจ๊ะ fried chicken แล้วคุณก็ต่อด้วยยี่ห้อที่คุณชอบอะแต่ว่าคุณทำเองได้เลยวันนี้ลงทุนไม่ถึง100 บาทคุณได้ทั้งกระจาดขนาดนี้เลยแบบนี้นะคะอยากให้ทำเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราขึ้นสูตรให้ข้างบนเลยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งรัวๆให้หรีดด้วยนะคะ และอยากได้เมนูอะไร บอกมาเลยค่ะหรีดจัดให้แบบอร่อยเลิศจ้ะ